จจัยหนึ่งที่มนุษย์ทุกคนต้องการ แล้วขาดสิ่งนี้แล้วเราอยู่ไม่ได้ นั่นก็คือความรัก มนุษย์ต้องการความรัก ศาสนาอิสลามจึงสอนว่ามุสลิมทุกคนต้องรักกัน เปรียบประดุจเรือนร่างเดียวกัน ส่วนใดเจ็บอีกส่วนหนึ่งก็เจ็บด้วย ผมจะบอกว่ามีอยู่สิ่งหนึ่งซึ่งเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และใครก็ตามที่เข้าถึงความรักนี้ เขาจะไม่ต้องการความรักจากใครเลย ความรักได้ถูกนิยามจากในหลายๆมิติด้วยกัน ความรักทำให้คนตาบอด ความรักทำให้เราเป็นทุกข์ ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ เราได้ยินกันอย่างนี้ แต่พอเรามาเรียนรู้อิสลาม เราได้เข้าใจอิสลาม เราจะรู้ว่าความรักมันไม่มีพิษมีภัยเลย มันไม่ได้ทำให้ใครเจ็บปวดเลย มันขึ้นอยู่กับเรารักกันอย่างถูกต้องไหม อัลลอฮ์ดำรัสอยู่ในอัลกุรอานว่า ถ้าบ่าวคนไหนทำความดีเพื่อดุนยา เขาจะได้แค่ดุนยา ใครก็ตามที่ทำเพื่ออาคิเราะห์เขาจะได้ทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ อัลลอฮ์รักเรานะ เมื่อยามใดที่คุณไม่มีมนุษย์อยู่เคียงข้าง แล้วคุณอยู่กับอัลลอฮ์ ในวันที่คุณขอความช่วยเหลือจากคนมากมายแล้วไม่มีใครเขายื่นมือมาช่วยคุณ คุณเหลือแต่อัลลอฮ์ แล้วคุณก็ได้รับความช่วยเหลือจากพระองค์ คุณจะรู้ว่าชีวิตของเรานั้นแค่อัลลอฮ์ก็พอแล้ว มีอัลลอฮ์ก็พอแล้ว คุณแทบจะไม่ต้องการความรักจากใครเลย ไม่ต้องการการแสดงความรักจากใครเลย และเมื่อคุณรักอัลลอฮ์ หัวใจของคุณจะเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก และคุณพร้อมจะทำความดีกับคนทุกคนที่อยู่ตรงหน้า โดยที่ไม่หวังอะไรตอบแทนจากเขาเลย พฤติกรรมที่แสดงออกว่ารักอัลลอฮ์นั้น ข้อที่หนึ่ง คนที่รักอัลลอฮ์เนี่ยเขาจะปฏิบัติตามท่านนบี เราอ่อนโยนไหม เรามีมารยาทต่อผู้คนไหม เราให้เกียรติต่อผู้คนไหมคำพูดที่เราพูดออกไปนั้นเป็นคำพูดที่บาดใจคนอื่นหรือเปล่า ในอัลกุรอานอัลลอฮ์ได้ดำรัสอยู่ในซูเราะห์อาลาอิมรอนอายะที่สามสิบเอ็ด พระองค์ได้ดำรัสว่าจงกล่าวเถิดมูฮัมหมัดว่าหากพวกท่านรักอัลลอฮ์ก็จงปฏิบัติตามฉัน อัลลอฮ์ก็จะทรงรักพวกท่าน และจะทรงอภัยให้แก่พวกท่านซึ่งโทษทั้งหลายของพวกท่าน และอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงอภัยโทษผู้ทรงเมตตาเสมอ รักอัลลอฮ์ ข้อที่สอง คนที่รักอัลลอฮ์เนี่ยจะเป็นคนที่ยำเกรงอัลลอฮ์ดำรัสครับในซูเราะห์อาลาอิมรอน แน่นอน อัลลอฮ์ทรงชอบผู้ที่ยำเกรงทั้งหลาย ข้อที่สาม คือการประกอบการงานที่ดี อยู่ในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ในอายะที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า อัลลอฮ์ได้ดำรัสในอัลกุรอานว่าจงทำดีเถิด แท้จริง อัลลอฮ์ทรงรักผู้ที่ประกอบสิ่งดีงามทั้งหลาย ทำความดีคนไม่ชอบ ทำความดีคนด่า ทำความดีคนอคติ คุณจะไปสนทำไมในเมื่อคุณทำให้อัลลอฮ์รัก แน่นอนครับถ้าเกิดคุณทำความดีเนี่ยนะฮะเพื่อให้มนุษย์รักคุณน่ะมันอยู่ยากจริงๆ บางทีเหมือนชาวนากับงูเห่าอ่ะมีชาวนาคนหนึ่งครับเดินทางออกไปทำนาอากาศหนาวเหน็บมากมีงูเห่าอยู่ตัวหนึ่งครับมันนอนขดอยู่กลางถนนเลยในขณะที่มันนอนขดอยู่กลางถนนชาวนาเห็นแล้วชาวนาสงสารก็เลยไปโอบอุ้มเจ้างูเห่าตัวนั้นกลับมาที่บ้านฮะแล้วก็ให้อาหารการกินมันอย่างดีเลยวันหนึ่งมันหิวครับชาวนาเนี่ยให้อาหารมันช้าไปนิดหนึ่งมันกัดชาวนาตายเลยนะครับ นะหลักการอิสลามไม่ได้มีเอาไว้เพื่อให้เราไม่เจออุปสรรคไม่เจอคนทรยศนะครับหลักการอิสลามมีไว้เพื่อให้เราได้สามารถเดินต่อไปได้ในขณะที่คุณถูกทรยศครับดังนั้นมอบหมายต่ออัลลอฮ์ไปเลยอะไรจะเกิดก็เกิดไม่เป็นไรอัลฮัมดุลิลละห์ตราบใดที่ยังยืนอยู่ในหนทางของอัลลอฮ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตดีหมดและก็การดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรมและข้อสุดท้ายนะครับคือการต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์อย่างเป็นระบบอย่างเป็นแถวเดียวกันทั้งร่างกายและจิตใจอัลฮัมดุลิลละห์วันนี้เท่ากับว่าผมและพี่น้องเนี่ยได้ทบทวนกันนะครับแล้วก็ต้องไม่ลืมไปว่าเราต้องตั้งคำถามว่าในวันนี้ผมและพี่น้องเนี่ยรักอัลลอฮ์แล้วหรือยังหรือเป็นเพียงแค่ลมปากที่ผ่านออกมาอย่างที่ไม่ปรากฏคุณค่าใดๆกับชีวิต